โผล่ขึ้นมาแล้วนะ ยิงเลยครับ นัดนี้โดนครับโดนครับโดน นัดนี้โดนนะครับ ใช่แล้วมาแล้ว เอ้ย ปลานะครับ น็อกน้ำ ลอยไปเลยล่ะ ไว้ใช่ล่ะ ครับพูดละโคตร ฉลาม ครับ ฉลามใหญ่ ฉลามใหญ่น็อกน้ำไปแล้ว นะครับ ครับ ผมเหลียวเห็นได้ที่สะพานว่าวันนี้ไปเอาปืนแล้วนะ ขึ้นปืนก่อนนะครับ โอเค ไปครับ ไปใส่ละ ไว้แท้ โอ้ไว้แท้วะ เทโพหรือเปล่า ครับ ยังครับ พูดอะ ไว้แท้ ครับ ไว้ขนาดเลย โคตรไวครับผมปลาตัวนี้โคตรไวเลย ครับ เทโพนะครับ สนุกอยู่คนเดียวอีกแล้วนะครับ โทรศัพท์ก็มานะครับ เทโพนะครับ ไปแล้วไปเรื่อยนะครับ นอกน้ำก็จะเป็นแบบนี้ครับเทโพนั่นเห็นหลังนะ น่าจะตามไปทันนะครับผม นี่ลงอีกแล้ว เดี๋ยวเราไปดักเลยนะครับ พายดักเลย นั่งลงลึกด้วยนะครับ ดักอีกฝั่งเลย เสร็จละ ขออนุญาตนะครับดักเลย น่าจะแถวนี้แหละ อยู่บอกแถวนี้ ยังครับ ปืนไปด้วยครับ บุญโผล่แล้วครับ โผล่แล้วครับ โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ ยิงเลยครับ ไม่โดนครับ บัว ว่าถือครับผม ว้าย ไม่โดนนะครับ โอกาสโอ้ เสียของเลยมาถึง เดี๋ยวนะใจเย็นๆพักเหนื่อยแป๊บ โอ้ยปวดอ่ะ ทางโค้งปะ ยังไหวอ่ะ ตาย ตายอีกแล้วพายเรือเหนื่อยอีกแล้ว ครับ เห็นแล้วครับ กำลังไป งานหยาบครับ งานหยาบ งานหยาบมาแล้วงานหยาบมาแล้วนะครับผม แม่งไปเรื่อยเลย เฮ้ย ยิงนัดแรกไม่โดนนะจ๊ะ วนกลับมาแล้วครับ วนกลับมาแล้ว ขออนุญาตขึ้นปืนนะครับ ปืนขึ้นยากนะครับ เดี๋ยว วนเลียก่อน ยิงนัดแรกไม่โดนนะครับรีบไปหน่อย เดี๋ยวนะ นู่นครับ นัดนี้โดนครับโดนครับโดน นัดนี้โดนนะครับ ติดหางหรือเปล่า โดนแล้วครับ โดนตัวแล้ว นะครับ ถึงแล้วครับ ครับ ไม่มีใครซ้ำเลย นัดนี้โดนนะครับนัดสอง เอา ไปใส่ละนี่ ยังวิ่งอยู่นะครับ เขาแทบเหนื่อยครับผม นี่ปลาวิ่งอยู่นะครับ ใหญ่อยู่6-7ได้อยู่ นะครับโอ้ไปแล้ว เทโพแน่เลย แบบนี้ สายเก่าด้วย นี่ นี่ วิ่งยาวเลย นี่นี่ นี่ นี่ นี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป ไปแล้วลากเรือไปแล้ว ล่าสุด นี่ครับ ไม่ยอมเลยนะจ๊ะพ่อหนุ่ม ยังไม่ขึ้นเลย นะครับเดี๋ยวจะเกาะเรือซะเปล่าๆเดี๋ยว หมุนเรือก่อนนะครับ นี่ ใกล้ถึงตัวแล้วนะครับ นี่ไปแล้วไปแล้ว โอ้ย งานหยาบอีกแล้ว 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 ไม่ยอมอุ้ย ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ลากเรืออีกแล้ว ลากเรือลากเรือลากเรือ เฮ้ย วันนี้ขาด เฮ้ย ไม่ยอมขึ้นเลยครับ มาแล้ว เห็นตัวไหม เกินปุยมุย นี่ อุ้ย ทะลุอุ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เกินปุยมุยเทโพแน่นอนตัวนี้เห็นแล้ว เทโพใหญ่แน่นอนมี6-7ได้อยู่ นะครับ โอ้โหไม่ใช่แล้วมาแล้ว เอ้ย ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว งานหยาบ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะ อุ้ย ต้องใจเย็นนะครับของพวกนี้ นี่ยังแรงอยู่บาง มาคนเดียวด้วยนะครับ นี่ ใจเย็นนิดนึง นะครับค่อยๆมา ได้หางเอาหางก่อนนะครับนี่หางนะครับ ได้แล้วนะครับ มี7 6ครับ6 6ได้นะครับ ไป ครับ ตัวนี้ละ ตัวนี้แหละครับ นี่ ตัวนี้แหละหลังมันใหญ่สิมันสั่นนะครับโอเค หลังมันใหญ่แต่โตมันสั่น เทโพครับ โอเคเรียบร้อยครับผม ไป ครับ กลับจ้า หวานเจี๊ยบแต่เช้าเลยนะจ๊ะพนุ่ม
เอาดูแล้วคิดว่าประมาณ10 โลขึ้นเลยเนี่ย
อันนี้6 7นี่แหละ
นั่นแหละก็คิดว่าประมาณ10 โล
อ๋อสบายสบายนะจ๊ะวันนี้หวานเจี๊ยบเลยค่ะ โอเคครับเดี๋ยวไปอยู่ที่ท่าน้ำครับเดี๋ยวพายเรือกลับครับผม
โลดูหลังมันก็คือ
ว่ามันพูดแล้วบอก 7-8 โลเด้อ
ไม่ถึงนี่ว่า10 โลขึ้นนั่นแหละ
ครับ
ก็เห็นมัน หลังมันที่ไหนตัวมันสั่น มัดนี่ก็ได้นี่มัดเอามัดกันตรงนี้ เนี่ย มันมีลวดมัดเนี่ยมัดถึงไหมลวดตรงลักอ่ะ
หลัก
เนี่ยลวดตรงลักอ่ะถึงไหมเนี่ยตรงเสาน่ะ
บ่ฮอดดอกซะ
ไม่ถึงเนี่ย
ถึงอยู่ถึงอยู่
แต่ก่อนมันถึงอยู่มันนั่นหมด
น้ำมันลง
น้ำมันลง
นี่ครับตัวปลาของเรา แต้มแรกว่าเช้า ได้อยู่นะ น่าจะ6-7ได้อยู่ อ้วน นี่คือเทโพนะครับ6-7ได้อยู่ โอ้โห นี่ 6-7 6พูดละ ประมาณ6นี่ ตัวปลา
ยิงตอนท้องพอดี
ครับ ยิงที่แรกมาถึงมันลงก่อน
ที่จะยิงขามหลัง
ครับ ยิง อ้วนกักเลยนะครับ ถุงปุ๋ย พอดี โอ้ใหญ่นะครับดูอย่างนี้ใหญ่ดี โอเค นะครับเรียบร้อย แป๊บปืนครับ ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ เวลาติดต่อจาก AIS นะคะติดต่อเพื่อที่เพื่อประโยชน์ในการใช้งานให้กับคุณค่ะ
โอเคครับผม กลับบ้านแล้วจ้านี่ครับปืนนะครับ สาย ลูกดอกคดนะครับ โอเค ปาไปชั่งน้ำหนักดีกว่า โอเคครับผม นี่ครับมาถึงบ้านแล้วนะครับผม นี่6 โล 9นะครับ ไซส์ สวยเลยนะครับก็ตีไปไซส์6นั่นแหละแต่มันเป็น6 โล 9นะครับเทโพน้ำชีนะครับหูจะดำแบบนี้เลยนะครับผมหากินยากเนื้ออร่อยมากนะครับอร่อยกว่าสวายอร่อยกว่าปลาเค้านะครับ โอเคครับฝากไว้ด้วยครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ